ความกล้าที่จะข้ามขีดจำกัด Toyota Gazoo Racing Motorsport 2021
เดินทางมาแล้วที่สนามช้าง International Circuit Destination of Speed บุรีรัมย์ United
แปลว่า
แปลว่า อะไรมันก็แปลอยู่แล้ว
เอ้า
Destination คือจุดหมายของการของความเร็ว
อ๋อผมไม่รู้ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ
วันนี้พาท่านมาอยู่ที่บุรีรัมย์ครับโตโยต้าส่งมัสซาดมา
เมสเซจ
ขอบคุณมาก บอกว่าเฮ้ย
อืม
พิธีกรระดับประเทศคนนี้
อ่า
มาทดสอบ
เออ
รถ Toyota Corolla Altis
แม่งไม่เคยมีใครอวยตัวเอง
ที่สนามช้างหน่อย
อวยอิน
ผมก็เลยบอกว่าได้ ผมก็ถามข้อมูลเรื่องรถ
อืม
ก็บอกว่าเนี่ยจะให้มานั่งลองขับรถที่เป็นแชมป์ที่สนาม Nurburgring หรือชื่อเล่นเขาเรียกว่า Green Hell
Green Hell แปลว่า
นรกสีเขียว
เออ
สนามที่มีความยาวมากกว่า 25 กิโลเมตร
เออ
สนามนั้นมีความยาวมากมีหลากหลายฤดู
เออ
ขึ้นเขาลงเขาฝนตกอากาศหนาวลมแรงน้ำท่วม
มีหมด
มีครบหมด อดีตก็เป็นสนามฟอร์มูล่าวัน
อ๋อเหรอ
นิกกี้เลาด้าทิ้งโค้งด้วยความเร็ว 228 หูนี่เฉียวถนนไปหน่อย
แต่ตอนนี้พี่เขียวกำลังจะทิ้งโค้ง
นี่อาจารย์อาจารย์
นี่อาจารย์นิกกี้เลาด้าด้วย
อาจารย์ อาจารย์นี่
เป็นแชมป์2สมัย ปี 2020 และปี 2021 ผมบอกเลย
เออ
วันนี้เขาเชิญมาให้ผมเนี่ยได้นั่งกับนักแข่งที่เป็นแชมป์ในการแข่งขันที่สนาม Nurburgring
อืม
ไม่ว่าจะเป็นท่านประธาน
อ่า
พี่บัว
อ่า
ใช่ไหมคุณณัฐพลหอทองคำ
อ่า
แล้วก็นักแข่งท่านอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายแล้วผมจะบอกว่านักแข่งเนี่ยโดยทีมโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยท่านผู้บริหารต้องเลิกนะ
อ่า เรื่องอะไร
เลิกจ้างนักแข่งพวกนี้
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เอาผมเป็นคนเดียวพอ
เฮ้ย
แชมป์เนี่ยคุยกันที่ยาวๆ
โอ้โห
Infinity and the Forever
โอ้โห
ยอดเลยอ่ะ
ผมจะไปนั่งตรวจสอบเหมือนคุณครู ติ๊กเลยว่าแต่ละคนที่เป็นแชมป์โลกเนี่ยขับดีขนาดไหนถ้าเขาขับไม่ดีผมจะให้นักแข่งนั่ง
นะฮะ อ่า
แล้วผมจะขับให้นักแข่งดู
โอ้โห ก็ Nurburgring แข่ง24 ชั่วโมงถ้าพี่โก้แข่งแข่งประมาณ6
เออ 25 ชั่วโมงดิ
ชั่วโมงเอายี่ว่า
ผมบอกเลยถ้าเป็น Toyota Corolla Altis ผมแข่งอยู่บนรถได้ทั้งเดือน
ขี้ตรงไหนวะเออ
ขี้กันบนเบาะเลย ปูพรมแดงเดี๋ยวผมเดินเข้าไปจะตบมือเกลียวกราว
โอ้สุดยอดอ่ะ
นักแข่งระดับประเทศ พอยัง
เดี๋ยวพอลงไปแล้วลองดูหน่อยนะว่ามีคนตบมือให้หรือเปล่าเดี๋ยวถ่ายตามหลังไปเลย
อ่า อ่า เออเออเออ
พอยัง กูเจ็บคอ ปุ่มอะไรเต็มไปหมดเลยวันนี้
เวลาจะหา Line ID ก็หมุนเอาครับ Line ID
อ๋อนี่อะไรดีหมุนเอา
Line ID หมุนเอา
ตายแล้ว
สองรอบ10 นาทีนะใส่กันเต็มมา
ผมเล่น Facebook
อ๋อนี่ใน Facebook
เล่น Facebook มี IG
อ๋อไอจีด้วยเอาแล้วเหรอ
ครับ ไปแล้วเหรอ
เอาแล้ว
อ้าว
อะไรกันเนี้ยออกมาครับพิษณเวล ลานี้ โอ้โห เร็วที่สุด โอ้โห โอ้โห โอ้ย อะไรกันเนี่ย โอ้ยร้อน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 แล้วโอ้ย โอ้ยโอ้ยอีกแล้วโอ้ย โอ้เร็วไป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 โอ้ยช่วงล่างโอ้ยใจเสียเกียร์ โอ้โหมันเอาติดทำไมมันเร็วอย่างนี้ โอ้โห ความตรง ความตรง 90 100 120 130 140 150โค้งขวาเบรก โอ้ ผมก็ไม่เคยไปปล้นบ้านพี่นะ พี่พาผมไปทั่วน้ำเลยอะ
แหม ตะกี้ก็บอกแล้วให้จับพวงมาลัยไม่ก็ไม่จับ
ความเร็ว200ให้เอื้อไปจับพี่เป็นคนยังไงพี่วัว ผมจะต้องบอกงี้นะพี่วัว
ครับ
เอาติส มันเกาะถนนจริงนะ
ครับ
พี่วัวพยายามจะให้มันถลายอ่ะ
ใช่
มันไม่ยอมอ่ะ
ใช่ครับรู้ใช่ไหม
เอาออกข้างนอกเพื่อให้มันให้ speed มันสูงเพื่อในโค้งมันรู้สึกมันไม่ยอมอ่ะ
ใช่ครับ
ผมมันยัดต้องบอกว่านี่แหละรถแชมป์จริงๆความเร็วเนี่ยมันคงที่ stable ตลอด
ใช่ครับ
มันถึงเป็นแชมป์ปี 2020 2021 ได้
ใช่ครับ
ขอบคุณพี่วัวมากครับ
ขอบคุณครับยินดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นวดนวดนวด15 นาทีพอนะ
ผม วันนี้เป็นบุญชีวิตผมแล้วได้นวดขาอาจารย์ ผมอยากจะถามคำถามหนึ่งกับอาจารย์เลยตรงๆเลยอันนี้ค้างคาใจ
ฮะ
ตอนที่อาจารย์พาผมนั่งอาจารย์มีอะไรในใจกับผมมาถามจริง
ผมก็ได้ยินชื่อโก้เนาะแล้วก็บางคลิปก็รู้สึกว่าผมสนุกนะกับโก้นะ
ครับผม ครับครับครับ
บางคลิปเราก็รู้สึกว่าแหมมันน่าจะจัดสักดอก ถ้ามีโอกาสเนาะถ้ามีโอกาส
โอ้เก่ง เข้าเรื่องเอาดีกว่า
อ้าวได้
แฟนคลับผมอยากรู้
ครับ
สนาม Nurburgring ขนาดผมเล่นเกมนะผมยังจำโค้งไม่ได้เลย อาจารย์ใช้วิธีอะไรในการเป็นจำโค้ง
วิธีการจำสนามยาวๆแบบนี้เนี่ยคุณต้องแบ่งออกมาเป็น sector เพราะฉะนั้นการทำเวลาอย่าเพิ่งไปคิดมันคุณต้องคิดว่าคุณจะจำสนามให้ได้ก่อนอันนั้นเป็นเรื่องสำคัญ
เข้าเรื่องรถกันบ้าง
โอเค
ขับรถมาก็เยอะ พอเป็นแชมป์ด้วยรถ Toyota Corolla Altis กับสนาม Nurburgring มัน match กันมากเพราะเป็นแชมป์ปี 2020-2021
ใช่ครับ
สิ่งที่พี่ชอบสำหรับ Toyota Corolla Altis เลย
ผมเนี่ยลองรถมาเยอะเนาะแล้วก็ใน gen แต่ละ gen ของ Toyota เนี่ยนะครับ
มาลองมาหมดแล้ว
ตัวแรกเนี่ยจากโครงสร้างที่เป็น GOA พอมาถึงตัวนี้เป็น TNGA ปั๊บเนี่ย
TNGA
เขาทำให้รถมันแข็งแรงมากขึ้น ความปลอดภัยสูง
อ่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญอีกก็คือว่า CG มันต่ำ การยึดเกาะถนนมันก็ดี
ถูกต้อง
มีการอัปเกรดในเรื่องของช่วงล่างเบรกเครื่องยนต์นู่นนี่นั่นเข้าไป
ครับ
มันทำให้รถเนี่ยมันมีสมรรถนะที่สูงขึ้น
ก่อนที่จะมาที่นี่ผมบอกแฟนๆในเพจของผม
ครับ
ใช่สิที่พี่ไปแข่งกันเนี่ยมันไม่ใช่รถบ้านที่แข่งกันบนท้องถนน
อ่าฮะ
มันทำกันชุดใหญ่มันไม่เหลือเค้าโครงเดิมมีแต่กระดองเท่านั้น
รถเนี่ยเราเอามาจากหน้าโรงงานเลยเนาะเราลื้อออกหมด
โชว์รูมปกติ หรือ
จุดยึดช่วงล่างทุกอย่างต้องของเดิมเราเปลี่ยน
มันเป็นกฎของรุ่นนั้นอยู่แล้ว
เป็นกฎของรุ่นนั้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของอุปกรณ์ความปลอดภัย roll bar เราต้องใส่ใช่ไหมในเรื่องของเครื่องยนต์
ครับ
กติกาที่เขาบอกว่าไปลงแข่งขันในรุ่นนี้ SP3 มันใช้เครื่องยนต์บล็อก 2,000 ซึ่ง Altis ปัจจุบันที่เราใช้มันเครื่อง 1.8 แล้วถามว่าผมจะ
ครับ
1.8 เป็น 2,000 เพื่อ จะสู้เขาได้ไหม
ไม่ได้เลย
อ่ะผมก็ต้องเปลี่ยนเครื่อง 2,000 สิครับ ถูกไหม
ถูก
เกียร์กติกาเขาอนุญาตให้เปลี่ยนเป็นแบบ sequential ได้เราก็เปลี่ยน
เพราะนั่นคือการแข่งขัน
นั่นคือการแข่งขันแต่ทุกอย่างไม่ใช่บอกว่าเราเอาแค่กระดองมาใส่ไม่ใช่ ตอนนี้เนี่ยมันมีตัว Nurburgring Version ขึ้นมา มันก็ใส่เท่าที่บอกว่าเพียงพอแล้วกับการใช้งาน และมันมีอะไรเพิ่มเติม สปริงโช้คอัพที่ปรับจูนมาใหม่
คาเคมากขึ้น
ถูกไหมคันเร่งไฟฟ้าปรับแต่งมาให้
จัดมาให้
รถที่เอามาทำขายให้กับผู้บริโภคใช้
ครับ
มันพัฒนามาจากรถแข่งทั้งนั้น
ถูกต้องผมให้ท่านไปลองครับแล้วท่านจะรู้ว่าคันเร่งไฟฟ้าทุกอย่างที่เขาใส่ให้มามันดียังไง
ใช่
ถ้าท่านมีความรู้สึกยังไงไปลองมาแล้วพิมพ์คอมเมนต์หน่อยเดี๋ยวผมแคปไปให้พี่วัวอ่านด้วยวันนี้ไม่รบกวนพี่วัวแล้วขอบคุณมากครับพี่วัวครับขอบคุณครับครับโอ้ยหน้าหมองสะเดาะข้อ
ยินดีครับยินดีครับ
50,000 ไหม
15 นาที 20 บาท
เฮ้ยมึงไปไหนเดี๋ยวขับเลยเหรอ โอ้โห สุดยอด โอ้โห
อันเนี้ยเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนแล้ว
ทำไมอ่ะ
เป็นสีที่ผมชอบ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เพราะผมจะเร็วกว่านักแข่งใน Toyota Team Thailand ทั้งหมด
สุดยอดว่ะคุณเนี่ยแม่งไม่ธรรมดา เดี๋ยวจะทำรถแข่งกับมัน เฮ้ย มาได้ป่ะนี่
พี่นุ๊กครับโอเคนั่งกันแล้วโอ้โหตอนนี้เราอยู่กันใน Toyota Corolla Altis ตัว Nurburgring Edition พี่บอกจุดเบรกผมอย่างเดียวพอ
100 เมตรสุดท้ายมันจะมีป้ายคล้าย
อ๋อเชษมั่นใจปะวะ
กูบอกตรงๆนะ
140เชษ
ถามจริง
จริง
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห
จมครับจมคันเร่งครับไป
เอาไปเหยียบหน่อยมันทำให้ดูเหมือนมืออาชีพ
high speed ครับ ไม่เบรกครับไม่เบรกไม่เบรกไม่เบรกเข้าไป
โห ไม่เบรกอะพี่
ไม่เบรกครับเข้าไป
โอ้
บานขวา
ย
เส้นขาวทึบตัวแรกเบรกครับเบรก
โอ้โห
เกาะซ้ายครับไม่ซ้ายบิดมากไม่ซ้ายมากโอเค กระทืบครับตรง
โอ้โห
กอดซ้ายครับ ดูดซ้ายไว้เลยกอดไว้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 ไม่ยกนะครับไม่ยกไม่ยกซ้ายไว้ก่อนซ้ายไว้ก่อน
โอ้โห โอ้โห
ขวาไม่ยกครับไม่ยก
พี่ โอ้ย
บานซ้ายเบรกครับ กอดตามลายพื้นนะครับไปขวา
โอ้โห
ยก ไม่เบรกครับยกเฉยๆไป ค้างมือไว้ค้างมือไว้ปล่อยมัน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 
พาเชษหลุดออกไปหน่อยพาเชษหลุดเชษหลุดแล้วเพื่อน
เบรกครับเบรกเบรก ยก เบรกครับเบรกหนัก
โอ้โห โอ้ย
มาต่อกระทืบสุดครับ
โอ้ย บอกตรงนะแขนเขินเจ็บหมดเลยเนี่ย
สิ่งหนึ่งต้องยอมรับนะ รถปกติที่ขายกันทั่วไปเนี่ย คันนี้ก็คือปรับปรุงมาแล้วเนี่ยคือต้องยอมรับว่าเกาะถนน2คือเทคโนโลยี TNGA ที่เขาให้มาเนี่ย
ใช่ครับ
ผมเข้าโค้งเนี่ยไม่มีจุดไหนที่ผมไม่เห็น curve เลยนะทัศนวิสัยดีไม่มีจุดอับสายตาอะไร ช่วงล่างดีขับสนุกเลยเป็นรถที่ขับสนุกแล้วเกียร์ automatic เนี่ยก็ตอบสนองดี
บางคนบอกแซวว่าพวงมาลัยในฝัน
ใช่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 
มันคมมันตามมือ
ใช่ใช่อัตราทดอะไรจะดีหมด
ใช่ครับ
คือช่วงจังหวะที่เข้าโค้งเนี่ยถ้ารถไม่ดีมันจะต้อง under ไปแล้วแล้วตรงที่ผมบีบแคบที่กว้างออกไปเฮ้ยเราไม่ได้ตกใจอะไรกับมันเพราะเรารู้แค่ว่าเราคืนแล้วเราแตะเบรกเบาๆมันก็อยู่ได้แล้ว
ใช่
นี่คือสิ่งหนึ่งที่รุ่นนี้เขาทำมาสุดยอดมากๆครับขอบคุณพี่นุมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณทุกท่านครับ
นักแข่งแชมป์โลกกูยังไงไม่ขนามือหรือไง
ผมว่ามัน ไม่เท่าไหร่ มี GT3 ไหมแต่บอกคุณให้เข้าใจอย่างหนึ่งคุณไปศูนย์โตโยต้าใกล้บ้าน แล้วคุณก็ไปทดสอบซะ แล้วคุณจะรู้ว่าความคมการเข้าโค้งที่ดีเป็นยังไงเชษรู้แล้วอยากรู้
โคตรดี
เดี๋ยวหาว่าอวยกัน
เออ
ไปศูนย์โตโยต้าใกล้บ้านท่านแล้วไปขอศูนย์เขาลอง
ใช่ เออ
แล้วมาคุยกันในคอมเมนต์
ใช่
ว่าดีจริงที่ผมพูดเปล่า